คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นส่วนราชการไทยระดับคณะวิชา สังกัดมหาวิทยาลัยรามคำแหง กระทรวงศึกษาธิการ โดยจัดตั้งขึ้นพร้อมกับมหาวิทยาลัยรามคำแหง อาศัยข้อบังคับและพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยรามคำแหง มีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับการเมืองการปกครองของประเทศในอดีตและต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ได้ตอบสนองความต้องการของคนในสังคม ด้วยการเปิดโอกาสทางการศึกษา เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีความรู้อย่างมีคุณธรรม เพื่อนำความรู้ที่ใช้ไปพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ปัจจุบันคงเปิดดำเนินการและมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดผลตอบรับที่ดี และการปรับตัวเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้มีการจัดแบ่งส่วนราชการ และการจัดการบริหารงานภายใต้องค์กรดังนี้ คณะนิติศาสตร์ ได้แก่ภาควิชากฎหมายทั่วไป ภาควิชากฎหมายแพ่ง ภาควิชากฎหมายพาณิชย์ ภาควิชากฎหมายมหาชน ภาควิชากฎหมายวิธีสบัญญัติ ภาควิชากฎหมายเพื่อการพัฒนา ภาควิชากฎหมายระหว่างประเทศ สำนักงานเลขานุการคณะนิติศาสตร์ สำนักงานบัณฑิตศึกษา โครงการหลักสูตรนิติศาสตรบัณฑิตภาคพิเศษ สีประจำคณะคือสีขาวค่ะ